รอมไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่นยิงสักฟูตวารายตี We add oil i n t t the pan n n d s e f o o o d e e c r r f u u l d n n g r r u u s after you add sea food is t cooked very fast we have a squid we have prawn and we also have a new zealand mussel เราก็ใส่กุ้งประเม,มือกแล้วก็หอยแมงผู้นิวซีแลนด์ chopped garlic and chili fry together to make sure that everything is done the s q u i d is cooked already usually seafood is cooked very fast okay spicy noodle if you don't have noodle maybe you can change i recommend you to use a pasta or udon p a s t not bad ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปมันทําเร็วมากนะคุณผู้ชมชูกา โอ yster sauce and a pinch of sugar. Onion slice ใส่หอมใหญ่ลงไป and chili Variety color ใส่หอมใหญ่แล้วก็ตามด้วยพริกชีฟ้า maybe you can use a bell pepper or pepperoni พริกฝรั่งหลายๆสีก็ดูเก๋นะคุณผู้ชมยังคอน up to you But also a very spicy already before serve don't forget this one a holy basil and ground pepper พริกไทยป่น โอ้ oh, น่ารับประทานมากคุณผู้ชมมหัศจรรย์ปิดไฟซะ and please okay we keep some of the seafood first for topping or decoration and serve in a big plate like this s ุดย a m มิ้นและ my recipe I serve with one omelette for topping and decoration น่ารับประทานมากคุณผู้ชม Harry Harry taste now รีบรับประทานนะครับคุณที่อยู่ส่วนใดของโลกที่อยู่เมืองร้อนในือขั้วโลกอย่าลืมมาทักทายกันหากว่าคุณคิดถึงบ้านแค่คุณปรับสัญญาณทะทลวิชาในชัดเจน เห็นอาจารย์ยิงสักชัดไหมกับเมนประสบการณ์ที่มากกว่าโอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติรับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้นเบียมั่นใจว่าจบจากทีฟ้าเบ็นจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะแล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณรายละเอียดเพิ่มเติมสาขากรุงเทพ 02- น6์สอง 4, 4 สาขาเชียงใหม่053-412-378-9และ w w w y i n g s a k f o o d c o m